เอาล่ะครับพี่ๆตอนนี้นะครับผมก็จะพาน้องนะครับผมหลังจากที่เล่นกับพี่มีนาเมษาเสร็จแล้วนะครับผมนี่เป็นการอาบน้ำครั้งแรกในรอบสองอาทิตย์สิบสี่วันจากที่มาอยู่กรุงเทพนะครับผมคนอะไรสิบสี่วันไม่อาบน้ำนะฮะนี่นะฮะโอ้ย โอ้ยนะฮะดูจากสภาพเท้านะฮะพี่ๆโอ้โหดูสิดูจากสภาพเท้านะครับพุง น่าจะเล่นพอสมควรเหมือนกันนะครับตอนตอนนี้ยังไม่ได้มีการฝึกกันขุดดินนะฮะเดี๋ยวต้องนัดกับเมนาเมษาอีกรอบหนึ่งนะฮะเป็น อี พี ต่อไปแล้วกันเนาะมาขุดดินเดี๋ยวยังไงพาน้องไปอาบน้ำก่อนนะครับมาดูกันว่า react การอาบน้ำครั้งแรกของน้องเป็นยังไงไปกันเลยไป ไปพี่ๆเดี๋ยววันนี้พาน้องไปอาบน้ำก่อนนะครับ บ๊ายบายตามมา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 อู้อู้ <laughs> เดี๋ยวจะพาลูกสาวกำนันไปแปลงร่างให้เป็นลูกสาวปลัดนะครับปลัดอำเภอ ในอำเภอเป็นลูกสาวในอำเภอนะฮะจากกำนันจะเป็นลูกสาวในอำเภอแล้วไปพี่ๆ และนี่ก็คือ สิ่งของที่เราต้องพกนะครับผมก็คือถาดอาหารน้องนะฮะ ชุดนะฮะชุดนี่ขาดไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเขาเป็นสายแฟร์ขนมนะฮะคุกกี้นะฮะ เพิดนะครับผม ทิชชู่เปียกนะครับผมแล้วก็มีต้องมีเช็ดชู่แห้งยังไม่พอพี่ต้องมีขนมเม็ดนะฮะแล้วก็จะต้องมีข้าวพร้อมกับของเล่นนะฮะอุ๊ อ๋อ พร้อมกับของเล่นจากที่เราเราต้องเปลี่ยนการใช้กระเป๋าไปโดยปริยายนะครับหลังจากการมาสมัครเป็นพ่อลูกอ่อนเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ไป ไป ข้าวกล้องของเราก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับโอ้โห <laughs> ไม่ไหวแล้วนะครับผม โดนแอร์เย็นๆนะครับโอ้โห การอาบน้ำครั้งแรกนะครับผมของน้องข้าวกล้องนะฮะ กลิ่นเริ่มไม่ได้แล้วเนาะข้าวกล้องเนาะกลิ่นหนูอะลูก เฮ้ยเออ อะ <laughs> เฮ้ยขยิบตาอีก เดี๋ยวพาไปอาบน้ำนอนเอาแรงก่อนนะนอนเอาแรงก่อนนะคะ นอนเอาแรงก่อนนะ สวัสดีครับพี่ๆตอนนี้ก็คือไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาแล้วเนาะเดี๋ยวจะพาน้องนะครับผมไปอาบน้ำที่ โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อพระรามห้านะครับผมวันนี้ก็เป็นการอาบน้ำของน้องครั้งแรกนะครับผม ก็เดี๋ยวจะพาน้องไปอาบน้ำในรอบสิบสี่วันนะครับผมที่มาเหยียบกรุงเทพเนาะไปกันเลยไป โอ้ ชอบไหมคะชอบไหมคะชอบไหมคะ นี่นี่นี่ชุดสวยชุดสวยชอบไหม ชอบไหมไม่ได้อาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อนถึงจะใส่ นะนี่นี่นี่ ถึงแล้วครับพี่ๆเดี๋ยวพาน้องเข้าไปหาคุณหมอกันนะครับว่าการอาบน้ำครั้งแรกของน้องจะเป็นยังไงนะครับผมผ่านมาสิบสี่วันนะครับยังไม่ได้อาบน้ำเลยไปอาบน้ำกันไปเลย ตามมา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  เดี๋ยวน้องสวยดิ อืม <laughs> กล้องไข้สูงสวัสดีครับพี่จองอาบน้ำ ครับเดี๋ยวมีตับตรงนี้ด้วย หกจุดสามโอ้ ขึ้นมาโลหนึ่ง ได้ครับได้ครับ โอ้ น่ารักมาก เดินไปเลย สองชิดนี่น่ารักมากไม่ไหวเขาต้องมานี่ ต้องมานี่ น่ารักไหมน่ารักไหมนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี้ เอา เอาไหนเอาไหนลูกนี่นี่นี่เอาไหนเอาไหน อุ้ย เอาไหมอันนี้เอาไหม เอาอันนี้ไหมเอาไหมเนี่ย เอาไหม เอาไหม เอาไหมเอากลับไปเล่นบ้านไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหมคะเอาไหมคะ อันนี้ไปด้วยเอาไหนอีก นี่อันนี้ไหม อันนี้ นี่ไม่เห็นมีเสียงอะไรเลยอ่ะ อุ้ยหนูเอา สวัสดีครับพี่ๆแล้วก็ตอนนี้นะครับผมเอ่อพี่ๆเขาก็รับน้องขึ้นไปแล้วนะครับผมก็ไม่มีการถ่ายรูปตอนอาบน้ำเนาะเดี๋ยวเรามารอดูว่าอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับผมข้าวกล้องจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมกับการอาบน้ำครั้งแรกนะฮะในรอบ สิบสี่ วันนะครับเดี๋ยวพี่ๆเราติดตามชมตอนต่อไปนะครับไป ตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาที่มารับน้องแล้วนะครับผมคุณหมอนัดไว้นะครับสองชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็ถึงหน้าโรงพยาบาลแล้วนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปรับน้องกันนะครับไป เอาป้าขอบคุณครับโอ้โห
อืม
อุ้ย ขอบคุณครับหอมมาก เฮ้ย เหมือนคนเลยอ่ะขออนุญาตเอาแมสออกนะครับ โอ้ มาดมหน่อย อืม
อืม
อืม โอ้ ตะกล้องกล้องใจเย็นโอ้โห ตะกล้องหอมหน่อย โอ้ยหอมจังเลยอ่ะหอมจังเลยอ่ะโอ้ยไม่ได้หอมนานๆแบบนี้
อืม
หอมจริง หอมมากดูนี่ความขน <laughs> สรุปพรุ่งนี้ไปขุดดิน อืม นี่ดูความขนไปก่อน เนอะ
君の虜になってしまえば。
เนี่ย <laughs> ก็ยังหอมอ่ะ สวัสดีครับและแล้วนะครับวันนี้นะครับการอาบน้ำของน้องครั้งแรกนะครับผมในรอบสองอาทิตย์นะครับผมก็ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับผมจะไม่มีวิดีโอตอนอาบน้ำนะครับแต่จะมีภาพขึ้นให้นะครับพี่ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะฮะ <laughs> จะมีภาพตอนน้องเป่าขนให้นะครับผมวันนี้นะครับการอาบน้ำนะครับสองชั่วโมงกว่านะฮะออกมาก็คือหอมมากพี่หอมแบบหอมอ่ะวันนี้สามารถนอนได้โดยไม่ต้องใส่ชุดนอนแบบว่ากันไว้นะฮะวันนี้หอมมากๆนะฮะ และแล้ววันนี้นะครับน้องก็สะอาดหมดจดตั้งแต่ปลายหูจรดปลายเล็บนะฮะโอ้โหเล็บก็ตัดมาเรียบร้อยนะฮะผมวันนี้นี่ดูดูความเท้าน้องก่อน นี่น่ารักนะฮะพี่ๆเขาก็ตัดตรงนี้ให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับวันนี้การอาบน้ำครั้งแรกที่มาอยู่กรุงเทพนะปกติเขาจะอาบเขาเรียกว่าอะไรอาบแบบมูดโฟมอ่ะแล้วก็ขยี้ขยี้นะฮะวันนี้มาอาบน้ำจริงๆเล่นโคลนมาแล้วก็อาบน้ำจริงๆนะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณพี่ๆนะครับผมที่ช่วยติดตามนะครับผม อี พี นี้นะครับผมยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกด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 นะฮะไม่ว่าจะเป็น YouTube บ้านตองสองนะครับผม Facebook Instagram นะครับผมแล้วก็ TikTok นะครับผมยังไงฝาก อี พี นี้พี่ๆไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ปิดกล้องหน่อย
เซเลบท่านหนึ่ง
เขาเป็นมาเซเลบ
เซเลบท่านหนึ่ง
เศษเล็บเขาเป็นเศษเล็บแหละมา ขอกล้องมานี่นะ โอ้โห แล้วก็ อืม งั้นมึงอยู่ได้เลยนะตาม งั้นมึงอยู่ได้เลย เอากล้องมานี่ลูก มาเร็ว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  มาชั่งน้ำหนักดิมานี่มานี่อ้วน อ้วนขึ้นมาบนนี้ขึ้นมาบนนี้ขึ้นขึ้นเก่งมาก ปึ๊บโอ้โห เก่งมากอ่านั่งนั่งนั่ง น้ำหนักขึ้นจากรอบที่แล้วเนี่ยรอบที่แล้ว ห้าจุดเจ็ด รอบนี้หก เอ้ย ห้าจุดสาม รอบนี้ หกจุดสาม ขึ้นมากิโลหนึ่งนะหลังฉีดวัคซีน นี่ดู ไปไปเลย แล้วก็ ฉี่หรือเปล่า